พระพุทธองค์คือแพทย์ผู้ยิ่งใหญ่
ไม่ทราบว่าสินแสเซินอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ครับ แต่ว่าวันนี้มีคนมามาก รบกวนช่วยนั่งรอสักครู่ก่อนนะครับ
อาแปะมาหาหมอเหมือนกันเหรอจ๊ะเนี่ย
<laughs> ใช่แล้วข้าได้ยินว่าสินแสเซินฝีมือเก่งกาจทั้งยังจิตใจดีงาม
ใช่แล้วสินแสเซินเป็นคนดีมากๆครั้งที่แล้วที่เข้ามาถ้าไม่เพียงไม่เก็บค่ารักษาคนไข้คนหนึ่งยังมอบข้าวสารกระสอบใหญ่ให้กลับไปด้วยนะ
ช่างเป็นสินแสดีที่หาได้ยากจริงๆ
ข้าได้ยินลูกศิษย์ที่นี่พูดว่า สินแสเซินเป็นคนที่นับถือพุทธศึกษาธรรมด้วย
โอ้โหมิน่าละท่านถึงได้ใจดีขนาดนี้
ใช่แล้วล่ะ
สินแสที่มีจิตเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นท่านนี้ ชื่อว่าเซินจงซวี่ เป็นคนยุคชิง ปีที่ท่านอายุ 25 ภรรยาได้เสียชีวิตลง นับแต่นั้นท่านได้ตั้งใจศึกษาพระธรรม ท่านมักจะเขียนข้อความธรรมะหรือคำสอนเตือนสติผู้คนตามวัดหัวถนนหัวสะพานศึกษาธรรม ถ้าเจอผู้ป่วยที่อาการหนักเซินจงซวี่จะขมวดคิ้วและบอกคนป่วยอย่างหดหู่ว่า
เฮ้ย อาการท่านหนักหนา กำลังของข้าเนี่ยไม่อาจจะช่วยท่านได้หรอก จะมีวิธีการไหนได้อีกล่ะ
ไม่สินแสเสิน ท่านต้องช่วยข้าด้วย
เฮ้ยข้าไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงดีเนี่ย
สินแสเสิน ทุกคนตั้งบอกว่าท่านมีเมตตา ได้โปรดช่วยข้าด้วย
เฮ้ย ไม่มีทางอื่นอีกแล้ว งั้นก็ต้องภาวนาถึงพระพุทธองค์แล้วล่ะ
ภาวนา ภาวนาถึงพระพุทธองค์แล้วอาการป่วยข้าจะหายดี
ใช่แล้วที่แดนสุขาวดีน่ะมีพระอมิตาพุทธเจ้าประทับอยู่นะ แล้วถ้าท่านสามารถใช้ใจที่มุ่งมั่น ท่องพระพุทธนาม มันก็จะสลายบาปกรรม 8,000 ล้านข้อได้ ท่านจะเชื่อข้าไหมล่ะ
คนไข้พยักหน้า สินแสเซินกุมมือคนไข้แล้วกล่าวว่า
ท่านสามารถท่องสวดนามพระพุทธเจ้าได้ไหม ถ้าท่านท่องได้จริงๆถ้าอย่างนั้นอาการป่วยของท่านก็จะมีโอกาสที่จะรักษาให้หายได้
หลังจากนั้นคนป่วยก็ค่อยๆท่องบทสวดตามสินแสเซินช้าๆ แล้วสินแสเซินก็ออกใบสั่งยาให้คนป่วย ที่น่าอัศจรรย์คือหลังจากคนป่วยสวดมนต์และกินยาที่สินแสเซินจัดให้ไม่นานนัก อาการป่วยที่หนักหนาก็ค่อยๆหายดี เนื่องจากแรงเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนา ผนวกกับยาที่เซินจงซุยออกให้จึงได้ผลดีเป็นพิเศษ ดังนั้นคนป่วยที่หันมาศึกษาธรรมแบบท่านสินแส นับวันจึงยิ่งเพิ่มพูนขึ้น สวดมนต์เปิดปัญญาญาณ
ในยุคชิงอำเภอจือลี่ มีคนแซ่หวังคนหนึ่ง เนื่องจากเขาเป็นคนซื่อๆทึ่มๆ ทุกคนเลยเรียกเขาว่าเจ้าทึ่มหวัง เขาอาศัยอยู่ในเพิงเก่าๆคนเดียว
แอบเจ้าทึบหวังนี่เงินที่ฉันซื้อกับข้าวเหลือเจ้าก็เอาไปหาซื้อข้าวกินซะ
ดีดีดี
เมื่อกี้เขาให้เงินเจ้ามาเท่าไหร่เจ้ารู้หรือเปล่า
เออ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 
เฮ้ยน่าสงสารจังมีเงินก็ยังใช้ไม่เป็น
ก็นั่นแหละถึงเรียกเจ้าทึ่มหวังไงเล่า
มีนักพรตแซ่เฉินคนหนึ่ง ได้ยินเรื่องราวของเจ้าทึ่มหวังก็เลยมาหาเขาที่เพิงพัก รับเขาเป็นศิษย์พาเขาไปด้วยกัน
เจ้าเทิมมานี่
เออ
นั่นคือไม้กวาดเอาไว้กวาดขี้ผง
เออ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 กูกวาดพื้นกวาดพื้นเออเออ
ใช่ทุกเช้าหลังตื่นนอนให้มากวาดพื้นให้สะอาด
เออเออกวาดพื้นเออเออ
ถูกต้องพอกวาดเสร็จแล้วก็ไปเก็บฟืนเก็บฟืนแล้วจะสอนให้เจ้าสวดมนต์
เออเออสวดมนต์ สวดมนต์
ทุกวันเจ้าทึ่มหวังก็มากวาดพื้นเก็บฟืน พอตกค่ำนักพรตเฉินก็สอนเขาท่องอามีทอฝอ
เออเออนะนะโม เออ อามินะโมอามิทอฝา อามินะโมนะโม
ทุกครั้งที่เจ้าทึ่มหวังสวดมนต์จะพูดไม่ชัด ทั้งยังท่องไปท่องมาก็หลับคาที่
เจ้าทึมหวังลุกขึ้นนอนอยู่ได้นอนอยู่ได้นะทึมขนาดนี้แล้วยังไม่รู้จักปรับปรุงตัว
เออ
การดำเนินชีวิต กลางวันกวาดพื้นเก็บฟืน กลางคืนสวดมนต์ร้อยจบ ไหว้พระอีกหนึ่งก้านธูป ผ่านไป3 ปี ค่ำคืนหนึ่ง
<laughs>
อยู่ๆเจ้าทึ่มหวังก็หัวเราะเสียงดัง นักพรตเฉินคิดว่าลูกศิษย์คนนี้ขี้เกียจอีกแล้ว จึงหยิบไม้ไผ่เตรียมจะไปตีสั่งสอน แต่เจ้าทึ่มหวังกลับพูดว่า
ท่านอาจารย์วันนี้ท่านตีข้าไม่ได้หรอก
นักพรตเฉินรู้สึกแปลกใจมาก จึงถามถึงสาเหตุ ก็ได้คำตอบว่า
ท่านอาจารย์ ท่านนั่งสมาธิมา18 ปีไม่รู้จักวิธีบำเพ็ญเพียร ถ้าทำอย่างที่ข้าทำสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ คงได้ไปแดนสุขาวดีพบพระพุทธองค์นานแล้ว
นักพรตเฉินรู้สึกว่าเจ้าทึ่มหวังวันนี้มีท่าทางแปลกๆ แต่ก็ไม่เข้าใจความในแฝงที่เขาพูดมา วันรุ่งขึ้น เจ้าทึ่มหวังเดินขึ้นไปบนยอดเขา พนมมือท่องบทนามพระพุทธเจ้า แล้วก็สิ้นชีพทั้งที่อยู่อย่างนั้น หลังเผาสังขารก็มีสารีริกธาตุปรากฏ เจ้าทึ่มหวังที่สวดมนต์เป็นกิจวัตร ที่จริงไม่ได้เป็นคนทึ่มเลย
สวดมนต์ช่วยทุกข์ในนรก
จางหยวนโซ่เป็นคนซานซี ที่บ้านมีอาชีพฆ่าสัตว์
ท่านพ่อ ท่านแม่ พวกเราเปลี่ยนอาชีพไม่ดีเหรอ
เปลี่ยนอาชีพเหรอโอ้โถเอ้ยทำมาตั้งนานแล้วทำไมต้องเปลี่ยนด้วยล่ะ
ท่านพ่อ ฆ่าสัตว์มันไม่ค่อยดีนี่
ไม่ค่อยดีแล้วกันลูกโซ่ เป็ดไก่พวกนี้เป็นสัตว์ที่เกิดมาเพื่อให้คนกิน อีกอย่างถ้าเราไม่ฆ่ามันมันจะไปเกิดใหม่ได้ยังไง
ใช่ ลูกโซ่ เจ้าน่ะไม่ช่วยพ่อแม่ แล้วยังจะมาพูดอย่างนี้อีก เจ้าวางใจ แม่มีสวดมนต์ขอให้พวกมันไปสู่สุคติ
แต่ว่า
พอแล้วไม่ต้องพูดแล้วพ่อต้องทำงาน
จางหยวนโซ่ลูกกตัญญู ได้แต่เก็บความเจ็บปวดไว้ในใจ โดยแอบหวังว่าพ่อแม่จะเลิกอาชีพฆ่าสัตว์เร็วๆ ไม่นานนักพ่อแม่ของเขาก็เสียชีวิต จางหยวนโซ่จึงเริ่มละเว้นการฆ่าสัตว์ หยวนโซ่กำลังทำอะไรอยู่นะ
อ๋อ พี่จางนั่นเอง ข้ากำลังแกะสลักพระพุทธรูปอยู่อะ
จางหยวนโซ่แกะสลักพระอมิตาพุทธเจ้าสูง3 เชีย และกราบไหว้ด้วยความจริงใจ พร้อมสวดอามีทอฝอ โดยหวังให้กุศลที่ทำส่งไปถึงพ่อแม่ ช่วยให้พวกท่านพ้นทุกข์ อยู่มาวันหนึ่ง จางหยวนโซ่ฝันไปว่า ในห้องมีแสงเปล่งประกาย ในแสงนั้นมีคน20 กว่าคน นั่งอยู่บนดอกบัวอันงดงาม แล้วเขาก็มองเห็นคนสองคน พูดกับจางหยวนโซ่ว่า
หยวนโซ่ พวกเราเป็นพ่อแม่เจ้า ถึงตอนมีชีวิตเคยสวดมนต์ไหว้พระ แต่บาปที่ฆ่าสัตว์ของพวกเราหนักหนา ทำให้เมื่อตายไปต้องลงไปอยู่ในนรก แต่ถึงอยู่ในนรก แต่เพราะพลังที่เคยภาวนาถึงพระพุทธองค์ขณะถูกทรมานด้วยเหล็กร้อนกับกระทะทองแดงกลับเหมือนอยู่ในน้ำเย็น
เมื่อวานน่ะมีพระสงฆ์รูปหนึ่งมาเทศนาพวกเรา20 กว่าคนที่รับการทรมานหลังจากได้ฟังคำเทศนาแล้วก็หลุดพ้นจากนรก ได้เดินทางไปสู่สวรรค์ ด้วยบุญกุศลอย่างนี้จึงมาบอกต่อเจ้า
หลังพูดจบ คน20 กว่าคนก็ลอยไปบนฟ้า จากความกตัญญูและการสวดมนต์ของจางหยวนโซ่ จึงทำให้พ่อแม่ได้หลุดพ้นจากนรก ได้เดินทางไปสู่แดนสุขาวดี